ตอนแรกก็เล่าเรื่องคดีใหญ่ว่าเออนะผู้หญิงคนนั้นน่ะหน้าเศร้าหน้าอะไร ออร่าราศีอะไรสู้สองผัวเมียนั้นไม่ได้ สองผัวเมียนั้นเป็นเบอร์หนึ่งอันนี้พูดถึงหน่อยนะคะพูดถึงในช่องเล็กนะคะ ไม่ใช่ไม่ตอบโต้หรอกค่ะป้านายแต่น้องอยากจะพูดถึงแม่สาอยากจะพูดถึงว่า คือ เป็นอะไรมากไหมนะแม่สากับ คู่ความคดีใหญ่นะคะแม่สาไม่ได้ จงใจจะไปเอาเป็นเอาตายอะไรกับเขานะคะผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะพี่บีของหนูสวัสดีค่ะผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะ ผู้ที่สั่งฟ้องนะคะผู้ที่สั่งฟ้องคืออัยการ ศาลคือผู้ประทับรับฟ้องก็คือเห็นว่าคดีมีมูลแล้วท่านก็ประทับรับฟ้องนะคนที่สั่งฟ้องคืออัยการค่ะไม่ใช่สาวิตรีคนที่ทำคดีคือตำรวจไม่ใช่สาวิตรีไม่ใช่เจ้าทุกข์แม่สาเป็นเพียงแค่เจ้าทุกข์ไปร้องทุกข์กับตำรวจไปร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่บ้านหน้าที่เมืองนะคะเจ้าหน้าที่บ้านเมืองว่าลูกฉันหายนะช่วยไปตามหาหน่อยตามหาหน่อยแล้วก็พบเหตุมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้สุดท้ายกลายเป็นคดีฆาตกรรมตำรวจ สืบสวนสอบสวนแล้วพบว่าเป็นคดีฆาตกรรมก็รวบรวมเอกสารหลักฐานต่างๆรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆส่งไปที่อัยการอัยการเห็นว่าคดีมีมูลเป็นคดีฆาตกรรมแน่ๆแล้วก็สั่งฟ้อง นะคะก็สั่งฟ้อง ส่งสำนวนไปที่ศาลศาลดูแล้วอนุมัติประทับรับฟ้อง ก็มีจำเลยคดีนี้มีเจ้าทุกข์มีโจทก์โจทก์คืออัยการผู้ที่ว่าความนะ คนที่ไปร้องทุกข์ก็คือสาวิตรีค่ะ คนทำคดี คือตำรวจคนที่รวบรวมสำนวนทำคดีคือตำรวจผู้ว่าความก็คืออัยการนะคนที่สั่งฟ้องคืออัยการไม่ใช่สาวิตรีเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเยาะเย้ยถากถางว่าแม่สาต้องแพ้ต้องอะไรต้องแบบพยายามจะเอาชนะเปล่าเลยค่ะ อัยการมีความเป็นธรรมกับประชาชนทุกคนนะคะ สืบคดีตามหลักฐานตามพยานที่ได้มาเท่านั้นส่วนฝั่งนู้นเขาจะมีหลักฐานเด็ดเขาจะมีหมัดเด็ดเขาจะมีอะไรที่จะเอาตัวรอดมันเรื่องของเขามันเป็นสิทธิ์ด้วยของเขาด้วยนะคะแล้วการที่ญาติหรือว่าใครก็ตามที่จะได้ขึ้นศาลหรือไม่ได้ขึ้นศาลขึ้นอยู่กับว่าโจทก์หรือจำเลยอ่ะเขาจะเลือกคนไหนขึ้นศาลหรือเปล่าขึ้นมาให้เขาได้สืบให้ได้สืบพยานหรือเปล่าจะเลือกพยานคนไหนมาถ้าคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะโจทก์ก็ไม่เอาจำเลยก็ไม่เอาค่ะแล้วโจทก์และจำเลยมีสิทธิ์ที่จะขอหมายศาลขอศาลออกหมายเรียกให้คุณมาเป็นพยานได้นะคะไม่ว่าจะเป็นโจทก์หรือจำเลยก็มีสิทธิ์ที่จะขอให้ศาลน่ะออกหนังสือได้ออกหมายได้จะเรียกว่าหมายไหมไม่ศาลอันนี้ไม่มั่นใจนะคะว่าพูดถูกไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ อัยการกับทนายฝั่งจำเลยไม่ได้มีข้อบาดหมางอะไรกันไม่มีการต้องเอาชนะฟาดฟันอะไรกันเขาไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ค่ะนะไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ทั้งสองฝั่งถึงแม้จะทำคดีกันคนละฝั่งทั้งคู่ก็ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์เพราะฉะนั้นอัยการทำงานตามหน้าที่ทนายฝั่งจำเลยก็ทำงานตามหน้าที่เหมือนกัน นะแล้วรายชื่อพยานฝั่งโจทก์รายชื่อพยานฝั่งจำเลยก็ถูกเปิดเผยในวันนัดพร้อมวันก่อนสืบพยานนะคะเพราะฉะนั้นทนายจำเลยก็จะรู้ว่าโจทก์มีพยานกี่คน ส่วนโจทก์ที่เป็นอัยการก็จะรู้ว่าฝั่งจำเลยมีพยานกี่คนเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่ถ้าคุณต้องการจะให้ใครมาเบิกความเป็นพยานฝั่งคุณคุณจำเลยคุณก็มีโอกาสที่จะขอให้ศาลออกหมายเรียกพยานมาให้ได้เหมือนกัน นะ แล้วถ้าเป็นพยานที่ตรงกันทั้งฝั่งโจทก์แล้วก็ฝั่งจำเลยอยากจะซักอยากจะถามสมมุติว่าโจทก์คือจริงๆแล้วคดีอาญาต้องให้โจทก์สืบพยานก่อนทุกคดีนะคะคดีอาญานะ ถ้าสมมุติว่าฝั่งโจทก์เนี่ยมีพยานที่จำเลยก็ต้องการจะซักจะถามเหมือนกันน่ะเขาก็จะไม่ได้ออกหนังสือเรียกมาซ้ำกันหรอกค่ะ มีคนเรียกมาฝ่ายเดียวก็พอโจทก์เรียกแล้วทนายฝั่งจำเลยเขาก็มีสิทธิ์ซักได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่ามาสำคัญตัวเองผิดเลยนะอย่าสำคัญตัวเองมากนักเลยว่าตัวเองสำคัญแล้วไม่ได้ขึ้นศาลอย่างนั้นอย่างนี้ไม่สำคัญค่ะคุณไม่สำคัญคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องคุณไม่สำคัญ คดีขนาดนี้คดีฆาตกรรมขนาดนี้นะคดีเด็กตายคดีฆาตกรรมขนาดนี้จะทำเป็นเล่นค่ะ นะ มันไม่ใช่ที่วิ่งเล่นมันไม่เหมือนช่อง YouTube นะที่จะถั่วขากถุยถ่มน้ำลายตรงไหนก็ได้ชีวิตคนทั้งคนคนตายทั้งคนนะทำเป็นเล่นนะ ดูเหมือนว่าครอบครัวคนตายจะมีแค่แม่เด็กคนเดียวที่ไม่ได้รู้สึกยินดีกับการจากไปของลูกแบบนี้นะดูเหมือนพวกคุณจะร่าเริงเหลือเกินแล้วก็ดีอกดีใจที่มีเรื่องใหญ่ให้ได้คุยได้เมาส์กันตลอดเวลาพวกคุณยินดีกับการตายของชมพู่มากๆเลย ยินดีที่ได้พูดที่ได้มีเรื่องมีราวยินดีกับยอดวิวที่มันขึ้นที่มันลงที่มันตีเป็นเงินนะพวกคุณยินดีตลอดเวลาเลยไม่มีใครที่จะมาคิดว่าเด็กคนนึงต้องเสียไปแบบนั้นแบบนี้นะพวกคุณต่างก็ยินดีที่จะ มาวาดภาพวาดอะไรว่าตายแบบนั้นตายแบบนี้แล้วพูดอันนี้พูดเรื่องนี้มันได้ยอดวิวพูดเรื่องนี้แล้วมีคนดูพูดแบบนี้แล้วช่องฉันแบบขยายใหญ่โตขึ้นยอด sub 200,000คนดูที่เป็นพันนะเวลาพูดเรื่องนี้เวลาพูดเรื่องนั้นพูดเรื่องนั้นไม่ดังพูดเรื่องนี้สิดังพวกคุณดูมีความสุขพวกคุณดูยินดีนะ เห็นแล้ว หดหู่ใจนะแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้นะอย่าได้พูดอีกเลยว่าคนในครอบครัวอย่าได้พูดคำนี้อีกเลยนะ ไม่ควรค่ะ คุณมีความยินดีที่มีคนคนนึงจากไปแล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นยอดวิวเป็นอย่างนั้นยอดวิวเป็นอย่างนี้นะพูดเรื่องนี้มีคนสนใจพูดเรื่องนั้นไม่มีคนสนใจถ้าพูดเรื่องนี้แล้วได้ดีถ้าพูดเรื่องนั้นแล้วไม่ได้ดีมันอะไรวะนะชีวิตคนคนนึงต้องตายไปชีวิตครอบครัวครอบครัวนึงก็ต้องพัง คุณมีความยินดีกับการจากไปของเด็กคนนึงที่จริงๆแล้วก็เป็นสายเลือด นะ ถ้าไม่เลวทำไม่ได้จริงๆนะ ถ้าไม่ชั่วพูดไม่ออกจริงๆนี่ต้อง เลวแบบมาตรฐานต้องชั่วอย่างมั่นคงด้วยถึงจะเป็นแบบนี้ได้ถึงจะพูดแบบนี้ได้นะ ดูซิว่าสองผัวเมียนั้นเขามีราศีกว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งเขาเป็นที่หนึ่ง ใช่ค่ะเขาเป็นที่หนึ่งนะ เขาเป็นจำเลยที่เป็นเบอร์หนึ่งที่สังคมก็จับจ้องค่ะ แล้วสาวิตรีหรือแม่ชมพู่อ่ะก็ไม่ได้จะไปตั้งใจว่าต้องไปอาฆาตฟาดฟันแต่ตำแหน่งที่เขาได้มาได้มาจากหลักฐานได้มาจากพยานได้มาจากการสืบสวนสอบสวนรวบรวมหลักฐานของตำรวจค่ะแม่ชมพู่ไม่ใช่ผู้ที่รวบรวมหลักฐานไม่ใช่ผู้ที่รวบรวมพยานไม่ได้เป็นคนเตรียมเอกสารไม่ได้เป็นคนเตรียมหลักฐานหรือว่ายัดเยียดอะไรให้เขาทั้งสิ้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสืบสวนสอบสวนเป็นเพียงเจ้าทุกข์ที่ไปร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่เท่านั้น ที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองมีหน้าที่พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นไปมายังไงมีความ น่าสงสัยตรงไหน แล้วคนที่เป็นจำเลยเขาก็มีหน้าที่ที่พิสูจน์ตัวเองว่าเขาผิดหรือไม่ผิด นะเขาผิดไม่ผิดเขามีหน้าที่พิสูจน์ตัวเองเขามีสิทธิ์ที่จะพิสูจน์ตัวเองนะศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเขามีสิทธิ์ที่จะพิสูจน์ตัวเองโดยที่แม่ชมพู่ก็เป็นผู้ที่รอค่ะมีทนายเป็นคนที่พูดแทนทำเรื่องราวเดินเรื่องแทนมีอัยการเป็นผู้ว่าความในส่วนของอาญานะทนายโจทก์ร่วมทำในส่วนของอาญาได้แต่พวกเราเน้นให้เกียรติอัยการเพราะว่าอัยการถือว่ามือหนึ่งนะแล้วอย่าได้ดูถูกอัยการอย่าได้ดูถูกศาลอย่าได้ดูถูกทนายคนไหนอย่าได้ดูถูกใครเลยนะไอ้จอนอย่าได้ดูถูกใครเลยเพราะว่า ตัวเธอเองนะ จะดูถูกหมายังไม่ควรเลยขอบอกนะ ตัวมึงเองนะจอนนะ แค่มึงเรียกหมามึงไม่เรียกหมาดีๆนี่มึงก็ดูแย่แล้วนะ หมามันไม่เคยด่าใครด้วยนะหมามันไม่เคยว่าร้ายใครด้วยนะไม่เคยใส่ร้ายใครเลยนะหมานะ มึงไม่ควรเรียกหมาว่าหมาด้วยซ้ำ ไม่คู่ควรกับการไปดูถูกใครเลยมึงไม่น่าดูถูกใครเลยนะ เลวอย่างมาตรฐานเลวอย่างมั่นคง ในระยะ1,000 กิโลแถวนี้นี่นะไม่มีใครที่ทำได้เท่ามันแล้วนะ เห็นครอบครัวที่ต้องเผชิญความทุกข์ที่ต้องเสียคนของบ้านไปเป็นเรื่องที่สนุกสนานน่ายินดีเอามาเล่นคุยเรื่องอะไรตัวเองไปทำชั่วไปด่าคนอื่นเขาไว้แล้วเขาฟ้องเขา เรียกร้องสิทธิ์ของเขาคืนตัวเองก็ไปเอาคดีเด็กตายมาแล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งมันจะมาไล่ทำลายไล่บี้ไล่กำจัดจริงค่ะนะจริงนะ คือ จริงๆนะไอ้จ้อนนะที่มึงหมิ่นกูนะ กูตั้งใจมากเลยที่จะชนะมึงให้ได้นะกูตั้งใจมากกูบอกเลยแล้วตอนนี้ก็เกลียดมึงจริงๆคดีที่ลูกเสียเราก็ทำไปตามหน้าที่ค่ะทำดีที่สุดพยายามทำให้ได้10 คะแนนเต็ม นะแล้วไอ้เรื่องพวกนี้ก็เหมือนกัน เรื่องที่ตั้งใจแล้วเรื่องที่คดีหมิ่นก็ตั้งใจจะทำให้10 คะแนนเต็มเหมือนกันทำตามหลักฐานทำตามพยานค่ะ เธอก็เคยเป็นทั้งจำเลยเคยเป็นทั้งโจทก์รู้ใช่ไหมล่ะว่าการเป็นโจทก์ก็ต้องทำตามพยานและหลักฐานเวลาขึ้นศาลก็สู้ตามหลักฐานสู้ตามพยานสู้ด้วยพยานสู้ด้วยหลักฐานทั้งนั้นทำไมเธอแพ้ล่ะเพราะเธอไม่ใช้หลักฐานเธอไม่ใช้พยานเธอไม่ใช้ข้อเท็จจริงสู้ไงเธอถึงแพ้เธอรู้ไหมเธอผ่านการเป็นโจทก์เธอรู้หรือยังเธอเข้าใจไหมว่าทำไมเธอแพ้เธอแพ้เพราะเธอไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีข้อเท็จจริงไม่มีหลักฐานไม่มีพยานไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะเอาชนะจำเลยได้เธอก็เลยแพ้และตอนที่เธอเป็นจำเลยทำไมเธอถึงแพ้ เพราะเธอไม่มีข้อเท็จจริงที่จะมาสู้เขาได้ไงเขาฟ้องเธอด้วยข้อเท็จจริงนะเขาสู้เธอเขาขยี้เธอด้วยข้อเท็จจริงเธอก็แพ้ไม่ใช่เธอแพ้เพราะว่าเขาข่มเหงรังแกหรือว่าเขาอยากเอาชนะอะไรเลยเปล่าเขาสู้ด้วยข้อเท็จจริงเขาเป็นโจทก์เขาใช้ข้อเท็จจริงขยี้เธอไงเธอยังไม่รู้ตัวอีกเหรอแล้วที่เธอเป็นจำเลยอ่ะนะเธอแพ้เพราะเขาใช้ข้อเท็จจริงขยี้เธอโดยที่ไม่ต้องไปไล่ฆ่าอาฆาตฟาดฟันเขาใช้คำพูดของเธอนั่นแหละที่เธอไปหมิ่นประมาทเขาใช้คำพูดของเธอนั่นแหละที่ขยี้เธอในศาล คำพูดที่เธอพูดออกมาแล้วเธอจำไม่ได้คำพูดที่เธอด่าเขาแล้วเธอจำไม่ได้นะเธอไม่ใช้หลักการเธอไม่ใช้เหตุผลเธอไม่ใช้ข้อเท็จจริงที่จะสู้กับเขานะตอนที่เธอเป็นโจทก์ทำไมเธอไม่ชนะเธอไม่ได้สู้ด้วยข้อเท็จจริงนะเธอก็เลยแพ้ค่ะ คุณไม่ได้สู้ด้วยข้อเท็จจริงคุณก็แพ้ คุณสู้ด้วยน้ำลายคุณสู้ด้วยความคิดที่อคติของคุณเองว่ามันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้ คุณเข้าใจคำว่าหลักการแล้วก็เหตุผลไหมคะหลักการเหตุผลข้อกฎหมายข้อเท็จจริงความน่าจะเป็นนะเอามาสู้สิคะเอามา แล้วอย่าได้ไปถามได้ไปว่าพี่ทนายนะว่าไอ้ทนายหัวขี้เลื่อยไอ้หัวขี้เลื่อยที่มึงดูถูกอะชนะมึงมึงไม่อายเหรอวะนะไอ้หัวขี้เลื่อยที่มึงดูถูกอะเขาชนะมึงมึงทำไมให้คนหัวขี้เลื่อยชนะมึงวะกูงงนะกูไม่เข้าใจเลยว่าสมองมึงต้องเป็นแบบไหนทำไมมึงยอมให้คนหัวขี้เลื่อยที่มึงเรียกว่าไอ้หัวขี้เลื่อยเนี่ยชนะมึงได้มึงด่าเขาแล้วมึงด่าตัวเองนะกลับไปคิดด้วยนะ ถ้าระดับหัวขี้เลื่อยยังชนะมึงได้นี่มึงก็นะกูว่านะมากกว่าผงดินนะสมองมึงอะนะ คนอะไรวะให้คนหัวขี้เลื่อยชนะได้แล้ว จริงๆแล้วมึงโง่ตั้งแต่บอกว่าใครๆก็ล้างสมองมึงได้แล้วแหละมึงโง่ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วที่พร่ำพูดว่ามีคนล้างสมองมึงได้นะรู้ไม่เคยเห็นนะแล้วอย่าดูถูกคนอื่นเลยอย่าได้เรียกหมาแม้ว่าหมามึงต้องเรียกคุณหมาคนอย่างมึงอะนะมันไม่มีค่าเลย เข้าใจด้วยนะว่าตัวเองไม่มีค่านะ ใช่สมองมันไปหมดแล้วแล้วคำพูดที่เป็นประจำเป็นประจำของมันทุกวันเนี่ยมันก็ เวลาไปพูดถึงคนอื่นไปพูดถึงว่าผู้หญิงคนนั้นด่ากูด่าคนนี้คนนี้ด่าคนนั้นด่าคำพูดของเธอน่ะนะยิ่งกว่าคำด่าหยาบคายมากๆนะคำพูดของเธอเธอพูดประจำจนชินปากเป็นคำพูดที่หยาบคายมากๆเลยนะ ถอยต่ำ แต่ด้วยความที่ว่าพูดจนชินปากก็เลยไม่รู้สึกว่าคำพูดของตัวเองมันเป็นคำพูดของคนถ่อยนะ ไปศึกษานะ เข้าไปดูพิมพ์เข้าไปดูบ้างใน YouTube คำว่าคนถ่อยมันเป็นยังไง คำพูดหยาบคายมีคำว่าอะไรบ้างมันเป็นยังไง ลอง search เข้าไปดูนะใน Google นะโทรศัพท์มีหลายเครื่องเข้าไปดูบ้างว่าคำนี้ทำไมอีเหลี่ยมมันถึงพูด search เข้าไปดูนะคำว่าถ่อยทำไมอีเหลี่ยมมันพูด นะ หมาที่อยู่กับมึงไม่เคยด่าใครเลยมึงเรียกมันว่าคุณหมาเถอะนะมึงเรียกมันว่าคุณหมามึงไม่คู่ควรที่จะไปว่าใครเลยแล้วไปว่าทนายสมเกียรติว่าไอ้หัวขี้เลื่อยทำไมแพ้ระดับหัวขี้เลื่อยล่ะกูงงนะถ้าเป็นกูกูจะไม่ประกาศเลยว่าคนนั้นเป็นหัวขี้เลื่อยเพราะว่าเขาชนะกูมาได้นะ คนหัวขี้เลื่อยยังไงที่ชนะมึงอะนะ เพราะฉะนั้นมึงแย่กว่าคนหัวขี้เลื่อยอีกไม่งั้นเขาชนะมึงไม่ได้หรอกถ้าจะพูดก็ไปพูดไปว่าคนอื่นเถอะที่หัวขี้เลื่อยอะนะขนาดจะด่าเขามึงยังไม่เป็นเลยแล้วมึงจะไปสู้คดีอะไรในศาลได้ นะ จะไปสู้อะไรในศาลได้ไม่มีไหวพริบ ไปด่าคนที่ชนะตัวเองว่าหัวขี้เลื่อยเนี่ยนะอย่าได้ไปพูดที่ไหนตัวเองแย่กว่าขี้เลื่อยขี้เลื่อยอีกนะ ลองไป search ดูนะ หาความรู้ให้ตัวเองบ้าง นี่ไม่ได้ด่านะ